เลย
ใช่ แต่รุ่นเนี้ยเป็น AB หนา
อุ้ย
รุ่นนี้เป็นสเวตเตอร์ฮูด AB เปิดมาตัวแรกสตุซี่ไปเลย
เลยเหรอ
อุ้ยสตุชี
เออ
เอบี
เปิดมาตัวแรกสตุซี่ไปเลยค่ะ
แม่ใส่ใส่ใส่มุใส่มงใส่มองใส่ไม้อยู่
ใส่หมู
นี่นี่ลูกค้าตัวแรก
คุณแม่เกรด B เอบี
ตัวแรก
มี fade มีอะไรบ้าง a little bit
อย่า
นะคะ ปกติถ้าใครเคยซื้อเอล้วนผ้าจะหนาจะใหม่จะสดเนาะแม่เนาะ
ใช
อันน่ี้ fade มีนิดนึงนะแม่นะ fade นิดนึงนะแม่ลองดูงานก่อนนะคะ ยังได้ความแฟชั่น ยังได้ความสีสัน ยังได้ความสกรีนคุณ
จ๋า
สีคือสีดีเลยแอดพลอยรุ่นนี้
แม่ เออรุ่นนี้คละหนาบางไปนะคะพี่จ๋าแต่ว่าแม่ดูก่อนนะ
ใส่เซเว่นแป๊บ
สภาพนี่คือไม่แพ้งาน ไม่แพ้งาน A ป้ายอื่นเลย
ใช่
ไม่แพ้ A ป้ายอื่นเลยคุณพี่
มีฟงมีเฟดอะไรบ้างแต่ว่าสภาพยังโอเคอยู่
ได้อยู่แม้ได้อยู่แม้มุมกล้อง
แล้วก็เดี๋ยวพี่สาวดูราคาให้
มีขุยผ้าบ้าง ต้องซักทำความสะอาดเก็บงานนะแม่ มีบ้างนะเปื้อนเลอะขุยผ้านะคะ ราคาจะย่อมเยากว่าเกรด A แน่นอน ซึ่งปกติ
ใช
A ก็ไม่ได้แพงอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
่ แอดพลอยรุ่นเนี้ย
ราคาเท่าไหร่
แปดสิบโลราคาแค่ สองพันแปดร้อย บาท
นั่นล่ะ พี่ขาปกติ A สี่สิบห้าโล สองพันแปดร้อย ตัวเนี้ย เอ บี แปดสิบกิโลเหมือนซื้อสองกระสอบ
ใช่ แอดพลอย
เหมือนซื้อสองกระสอบ ราคาแค่ สองพันแปดร้อย บาทนะคุณพี่จ๋า ผ่าหน้าสวมหัวเอาเลย คุณแม่คิดซะว่าเปิดกระสอบสเวตเตอร์ ราคาประหยัดแล้วได้งานเกรดสวยหน่อยนะคะ
ถูกต้อง
ราคาประหยัดแต่ได้เกรดสวยหน่อยคุณแม่ไปลุ้นหัวผ้า ใช้ได้เลิศใส่ได้ไม่มีตำหนิแม่ไปลุ้นได้ แล้วก็อาจจะมีตัวเปื้อนเลอะเป็นขุยผ้าต้องซักซ่อมมีผสมด้วยนะคะอุ้ยแต่ราคาเบามากเลยอะ
ใช่ แล้วก็สอบรีวิว เดี๋ยวทำส่วนลดให้เหลือ สองพันห้าร้อย บาท
เลิศรีวิวเหลือสองพันห้าร้อย
เท่านั้นนะคะใช่จ้ะ
คุณแม่ รีวิวเหลือสองพันห้าร้อย
ราคาแบบว่าน่ารักแน่นอน
อุ้ยตัวนี้สวยม
โอ้โห
ลูกค้ารุ่
โอ้โหดู
าก
นนี้แอดพลอยจ๋ารุ่นใหม่อ่ะมีแค่เก้าลูก
พี่ เท่มาก ลูกใหม่
ลูกใหม่มีแค่เก้า
ได้เก้า
ลูกพรีวิวหนึ่งลูก
อ้าว
เออ
ถ้าลูกค้าอยากรับนะ ลูกพรีวิวพิมพ์กอไก่สองแปด
อุ้ยเท่
อยากรับลูกใหม่พิมพ์ C สองแปดมาได้เลย
โอ้โหคุณแม่
เดี๋ยวขึ้นรหัสให้
สี่สองแปด
มีแบรนด์ปนนะคะ จริงๆเบอร์เนี้ยไม่ได้เพิ่งมาครั้งแรกนะแม่นะ เบอร์เนี้ยขายหมดไปยกใหญ่ๆเลยอะแล้วก็ลูกค้าถามหาต่อนะคะ ลูกค้าเพิ่งได้เข้ามาค่ะพี่เพิ่งได้เข้ามานะ ใครที่ชอบสเต็ปงาน เอ บี ของป้ายเชอรี่หรือป้ายแพนด้าอยู่แล้วคุณพี่วันนี้มา
ใช่
ค่ะ
เอาเลย
อุ้ยน่ารัก
วายแอดพลอยค่ะ
นะคะอุ๊ย
นี่เลยพี่ที่รอเขา
พี่
F ลูกพรีวิวได้เลย
จริงเหรอ
อุ้ยดูสิ
พี่เดอะอาร์นะคะโซเอาค่ะ
เลิศคุณแม
ค่ะ
พี่เดอะอาร์เลิศๆเลยลูกนี้มีสตุซี่ออกแล้วก็ไปลุ้น่ป้ายเอานะลุ้นแท้เอาเนาะบวกลบไปลุ้นเอานะแม่นะ
ใช
อื่นๆใดๆไซส์ดีได้
ใช
ไซส์ใหญ่ได้ลุ้น
่
ไซส์ดีสกรีนดี
ได้ เออไซส์เล็กมีติดปนไปบ้างแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคุณพี่นะไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ถูกต้องค่ะ
อย่างที่หนูบอก คุณพี่ขาแต่ถ้าใครมาหาไซส์ใหญ่ล้วนอ่ะเบอร์นี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะคุณพี่
ใช่แต่ถ้า
ต้องรอเป็นเกรดเวียดนามหรืออะไรเลย
อยากได้เหมือนแบบพวกสีสันราคาย่อมเยาอะไรอย่างเงี้ย
สีสันเยอะ
ใช
ราคาย่อมเยาเนี่ยได้เลยลูกใหญ่
่ เอาไปขายแบบราคาไม่แพงมาก
แค่สองพันแปด
นะคะเอาได้เลย
สีเยอะอุ้ยแม่ไซส์ใหญ่มันก็เยอะนะ
พี่ค่ะอยากรับลูกใหม่นะ ซี
ไซส์
ดูดิ
สองแปดได้เลย
ดีนะน้องพลอยอุ้ย
ให้
เนี่ย
ดูตัว
ราคา สอง
เห็นปะ
นี้สิ
พันแปด
มันไม่ใช่งานที่ออกผ้าบางทั้งหมดเหมือนเสื้อยืดหรือแบบงานที่ออกไซส์เล็กๆอะพี่นึกออกใช่ไหม
ใช่ อุ้ยนี่
อุ้ยตัวนี้ตัวนี้นี่
ตัวเนี้ยคือลุ้นหัวได
อันนี้อะไรอ่ะ
้ ถ้าแท้สาม
โอ้โ
อุ้ย
สี่พันไอหัว
หย
น้องฟอสบอกว่า
ฉลาม เออถ้าไม่แท
อ่าโอเค
เออ
้ก็ไม่ต่ำกว่าห้าถ้าไม่แท้กับงานงานลบ
เห็นไว้เรื่องเอาฮิตฮิตอยู่นะ
ก็ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยถ้างานบวกก็ได้สามถึงสี่พัน
อ่า
เอ
เออ
คุณพี่ค่ะใครดู
อ
เลิศเลิศ
เป็นเนี่ยเลิศเลยนะลุ้นได้เลยลุ้นได้ลุ้นลุ้นลุ้นได้
ใช่
รุ่น
เลย
ลุ้นลุ้นลุ้น
ได้เลย นะคะ
ลุ้นได้เลยวิลูก
ก็ถ้าใครอยากรับลูกใหม่ก็ ซี สองแปด มาได้เลย
ใช
ซี สองแปด
่
พี่เก็บไปเลยสเวตเตอร์เชอร์รี่หรือสเวตเตอร์แพนด้านะคะ
เก็บได้เก็บ
จะ A หรือ B ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ
ใช
แต่ถ้าพี่สาวเล่น
่
A F ตัว A ไปเลยนะ
ใช่ ชอบแบบไหนก็
ถ้า
เอฟ อันนั้นได้เลย
ถ้าแบบว่าสเปคงานญี่ปุ่นมันยังไม่ตอบโจทย์ ราคาด้วยอะไรด้วย พี่ขา สองพันแปด ราคานี้ได้เกรดงานเท่านี้หนูว่าโอเคเลย
ใช่งานสวยนะน้องพลอย
ถ้าอยากได้ตัว A ก็
เออสองพันแปดเองพี่
ขนาด เอบีเนี่ยเออ
ราคาสี่พันเก้าร้อย บาท ซี ศูนย์แปด
ถูกต้อง
นะคะ ก็ราคาตามนี้เลย ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สักครู่
อุ้ย
นะคะเด็กเด็กรีวิวไปเรียบร้อยแล้วค่ะพี่
นี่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  ไปแล้วค่ะพี
โลลีผู้ให่ญ่ปกติมีนะคะ แต่ตอนนี้ของยังไม่เข้า
ของของใช
เสื้อขอบเวียดนามยังไม่เข้าเลยค่ะพี่มิ้น
่
ตอนนี้ตู้เวียดนามยังไม่เข้าเลย ตู้เวียดนามอาจจะต้องรออีกประมาณหนึ่งอาทิตย์
ขอบ ขอบ
ขอบมีไหม
ยืดขอบมี แต่ว่าขอบที่เป็นแฟชั่นไม่มี มียืดขอบ
เสื้อขอบแฟชั่น
มียืดขอบอ๋อถ้ายืดขอบมีอยู่นะพี่
เออ
ตัวสามห้าโลมีนะ มีนะสี่พันห้าร้อย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ นะคะ
นี่นะลูกค้า
งานจีนค่ะพี่เดอะอาร์ถ้าเป็นรุ่นรุ่นเนี้ย
จ
ถ้าเป็นขีองเชอรี่อ่ะจะลงงานเดียวกับแพนด้าเลย
น ใช่ค่ะ
สเปคเกรดโอเคเลยค่ะพี่
สเปคเกตเดียวกันเลย
นะคะ รุ่นนี้ ใช่ถ้าพี่อยากรับลูกใหม่เพิ่มก็
แต่ว่า
ซี สองแปดมานะ
อุ้ยสกรีนแน่นมาก
ตัว เอบี อ่ะทำแค่กระสอบใหญ่นะพี่ เพราะว่า
ใช่
พอมันเป็น A ผสม B ใช่ไหม แล้วกระสอบเล็กอะจำนวนตัวมันได้น้อย
ใช่ถูกต้อง
แล้วโอกาสในการลุ้นหัวหางกลางผ้ามันจะน้อยลงพี่ เอ บี อ่ะสเปคเนี้ยราคาถูกทำแค่กระสอบใหญ่ทำแค่รุ่นกระสอบใหญ่เลยจ้ะพี่
ใช่
โอ้สวยดูดิเห็นไหม
เนี่ย สวยแต่ตรงนั้นมันด่าง
เห็นไหม
ถ้าเป็นฉันฉันก็คือลงไฮเตอร์เลยค่ะ เอาให้ด่างให้ทั่ว
เออ พี่สองพันแปดน่าจะตกอยู่ประมาณ
นะคะ อุ๊ยชาแนลหรือเปล่าชาแนลเชฟหรือเปล่า
เท่าไหร่ร้อยห้าสิบตัวได้ไหมบวกลบประมาณนั้นนะพี่ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบตัวประมาณนั้นนะคะ
ใช่
เนี่ยผ้าหนาๆก็มี
ส่วนตัวชอบแพนด้ามากๆค่ะโรงงานิเดียวกันเลยพี่เดี๋ยวอาเดี๋ยวเอากระสอบเนี้ยไปอ่ะ
จร ง ลงเดียวกันเลยแม่
แล้วรอกลับมา feedback ให้หนูนะว่าได้ไปในราคา สองพันห้าร้อย คุ้มไหม
ตัวเนี้ยเกรด เอ บี นะพี่เกรด เอ บี แต่ว่าหนูเชื่อว่าถ้าพี่เคยเปิดงานญี่ปุ่นหรืองานอเมริกานะแม่ ตัวเนี้ยสู้ได้ชนะเลย <laughs> สู้ตัวเนี้ยชนะเลิศเลยอะราคาดี่มากแล้วผ้าออกแบบเสียเปื้อนเลอะอะทำได้สบายเลยคุณเนี้ยตัวเนี้ยนะคะผ้ามัน่ดีผ้ามันดี
ใช่ ชนะเลิศเลย ใช ใช อันเนี้ยมันดีตรงที่ว่าขุยอ่ะ โดยส่วนตัวพี่มองว่าขุยมันไม่ค่อยเยอะ
ขุยน้อย ใช่ขุยน้อย
อาจจะมีฝงมี fade อะไรเหมือนที่น้องพลอยบอกเพราะเป็นรุ่นผสมบีเนาะ
มี ใช่ใช่ค่ะ
fade เฟิร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมี
ผ้าจะแบบไม่ได้ใหม่กริบทุกตัว แต่ว่าสภาพโอเค
นะคะ ใช
สภาพโอเคแม่ดูดิ
่
เห็นปะไม่มีตัวไหนที่มันบางเป็นเสื้อยืดเหมือนผ้าคีริ้วเลย
ใช่ใช่
สภาพดีในราคา สองพันแปดร้อย แม่ มีเปื้อนเลอะบ้างก็ซักทำความสะอาดได้อะเนื้อผ้าดีนะคะ
ถูกต้อง
ลูกค้า เนื้อผ้าเขามาดี เนี่ย
ใช่
เบสมาคือผ้าดีแน่นหนา มีเปื้อนเลอะบ้างยังพอซักแล้วทำราคาได้ไงคุณแม่โอเค
ใช่ลูกค้าสามารถไป clean ไปอะไรได้ เดี๋ยวไปงานถัดไปกันเลย แจ็คเก็ตหนังตอนนี้ของ
ได้
out of stock หมด
น่าจะหมดแล้วเนาะแม่
นะคะพี่ หมดทุกอันเลย แล้วก็แพนด้าประมาณอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะสเวตเตอร์คอกลมญี่ปุ่นมีนะคะ ศูนย์ห้าเก้า เอ บี เดี๋ยวถ้ารอบเช้าไม่ทันก็อาจจะเป็นรอบบ่ายให้
นี่
นะคะ พี่ๆจ๋าแล้วก็
ครับผม